สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอฟ ซี ครับ อ่ะ
อ่า
ก็ขอต้อนรับสู่ทีมงานบุญพารวย เนาะ มื้อนี้เฮากับมาพบพ้อกับบรรยากาศช่วงแรกมาส่งทางเขานอนคือเก่า
สิได้ ส่งเขานอนบ่มื้อนี้
อ่าส่งเขานอน แต่ว่าจักสิได้นอนบ่ได้นอนสิได้คืดคือเก่าล่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้เตรียมปากกาไว้เลย
แมน
วันนี้จะไม่บอกตัวจะไม่เขียนตัวเลขแต่จะบอกตัวเลข
ครับ
อืม
ให้เตรียมปากกาไว้ครับให้ไปเตรียมปากกาไว้ก่อนเลย
เตรียมปากกาไว้ อ่าเตรียมปากกาไว้เขียนเลขอีหยังล่ะ
ฮะ
เพิ่นยังบ่รู้นี่ว่าเฮาสิเว้าอีหยังอยู่นี่ ยังบ่ฮู้นี่เฮาเปิดฉากมาก็แม่น
เอ้า มื้อนี้ อาจารย์ไข่เม็ดเดียวโทรหาตอนบ่ายสอง
เนี่ยโทรอีกแล้วบ่ได้นี่
โทรตัวก็ได้ได้ฟ้าวไป
เพิ่นใจไปซื้อยาสูบให้บ่
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นเอ่อคลิปที่ลงมือเสาร์นี้
อืม
ที่บอก เอฟ ซี ว่ารออีก สองสาม วัน
อืม
ไม่เกินสองวันเออบอกมือเสาร์ว่าไม่เกินสองวัน
อืม
จะรู้แน่นอนว่าเลขตัวใด
อืม
ครับ เพิ่นก็เลยว่าสองมันมันโดนไปว่าซั่น
มันโดนไปมันบ่ทันใจใจเพิ่น
แมน
เนาะ
แมน
ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็สิเพิ่นเหลือตน เอฟ ซีเนาะ
ครับแมน เพิ่น เบิ่งดิเพิ่นมองเฮาอยู่ว่าเฮาเฮ็ดหยัง
โอ้โอ้ ว่าหมายเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอยู่ว่าเฮาสิเว้ากันจังไดจังไดจังไดคือมันถูกต้องบ่บ่ถูกต้องหรือจังไดเพิ่นก็สิเอิ้นเฮาเข้าไป
แมน ครับ แมน ครับถ้าบ่ถูกต้องปุ๊บเราเอิ้นไปด่าเลยเด้
อ่า เอิ้นปรับไปไปปรับทัศนียภาพใหม่
<laughs> ไปปรับทัศนคติกันวะ
<laughs> ทัศนียภาพ แม่นทัศนคติ
คือถ้าเบิ่งแล้วเอ้ยบ่แม่นว่าซั่นเราก็สิโทรตามได้เอิ้นเข้าไปบอกว่าบ่แม่นเด้อ
อืม อ่านี่บ่แม่น
ครับ
ไอ้เฮาสิไปนั่นกับ เอฟ ซี จังซี่บ่ได้เฮาต้องนำเสนออย่างนั้นที่เพิ่นก็สิบอกตลอด
ครับ ครับเพิ่นสิบอกตลอด
อ่าอันนี้ก็ทางช่องก็น้อมรับ อ่าคำเว้าคำจาคำสั่งสอนของเพิ่นนั่นล่ะคำบอกคำ
ครับ
สอนเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้
ครับ
แม่นอีหลีบ่ที่ที่เขาไปหาเพิ่นมาว่างวดนี้เนี่ย มันเขียนให้เป็นโต แม่นอีหลีบ่
แม่น
บ่
มาเขียนเป็นตัวงวดนี้
มาเขียนเป็นโต
ครับมาเขียนเป็นตัวเลย
อู้ยคันงวดใดเขียนเป็นโตนี่แม่นโป้งตัวนี่ งวดงวดก่อนจำได้บ่
ว้าย
งวดงวดก้อนๆหน้าน่ะที่เพิ่นเว้าให้ฟังน่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด
เออ
งวดนั้นหนึ่งสี่เจ็ด แต่ว่ามีคนถูกแค่คนเดียวเพราะว่าเพิ่นได้ช่วงอ่ามือเล็กออก
อืม อืมได้มื้อนี้ออก
ฝันกลางวัน
โอ้คันฟันกลางวันบ่
ครับ ตอนนั้นนิมิตกลางวัน
อืมอืมอืม
ก็เลย มี ผู้โชคดีคนหนึ่งเข้าไปตัดหญ้าในวัด
อืม
ก็เลย ไปถามเพิ่น เพิ่นก็ได้บอก
อืม โอ้เป็นจังซั่น
ก็ได้ถือ ครับ
อ้าวจังไรก็จะหาปากกงปากกาให้เรียบร้อยเด้อครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตไม่ขึ้นตัวเลขเพราะว่าอาจารย์กำชับมา
เพิ่นบอกว่า
อาจารย์ว่าว่าจังได
บ่ต้องขึ้นดอกตัวเลขนะ
อืม
บอกมื้อนี้เอิ้นเข้าไปเพิ่นบอกว่า
ครับ
กะเดี๋ยวกะค่อนข้างที่จะชัดแล้วล่ะ บอก Fc ไปเราก็เลยเล่าสู่ฟังว่า เพิ่นฝันนิมิตเนาะเพิ่นฝันแบบนี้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 
ครับ อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ให้ปัญหาเฮามา
รายละเอียดว่ามีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้น
บ่มี
เนาะ
ครับผม
โอ้โหชัดเจนมากสำหรับคนมีโศก
ครับ เพิ่นก็ได้เล่าความฝันสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่านคอมเมนต์มาดีว่า Fc นี่เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่า มันสิโดนไปมันนี่อยากเฝ้าอยากได้ตัวเลขอยากเฝ้าไปหาจับลอตเตอรี่ไว้ ครับเพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็สั่น เล่าไปตามที่เพิ่นนิมิตเห็น
อืมอืม
แต่ว่า บ่ต้องขึ้นตัวเลขดอก
อืม
เว้าสู่ Fc ฟังคือจังอาตมาเว้าสู่ฟัง
เพิ่นอาจสิมีเคล็ดอยู่เนาะมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่ที่เพิ่นบ่ให้ขึ้นตัวเลขเพราะว่างวดก่อนนี่
ก็ ครับ
เพราะว่างวดก่อนขึ้นตัวเลขอยู่ดิ เพิ่นบอกว่างวดนี้เนี่ยเพิ่นมาว่าบ่ให้ขึ้นตัวเลขมันต้องมีที่ไปที่มาแต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่บ่บ่สนใจดอกเนาะเฮาก็บ่ไปต้องไปสนใจดอก
ครับ แม่น
Fc ก็ได้สนใจว่างวดสิมานี่ปังหรือบ่ปัง
ครับ ครับ
เนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นเพิ่นมีเทคนิคเพิ่นมีเคล็ดเพิ่นอยู่หั่นล่ะสาเหตุที่บ่ให้ขึ้นตัวเลขนี่
เอาจั่งซั้นดีกว่า ครับ ครับ
เนาะ เฮาก็เอาตามเพิ่นนั่นล่ะ
เอาอีก ครับอีกอย่างหนึ่งเลขเพิ่นก็มันบ่แม่นเลขหลายตัว
อืม
อยากรู้ฟังเอา
นั่น
บ่ได้เลขหลายตัว เนาะ
บ่ต้องไปซื้อนะครับ Fc คันอยากฮู้ก็ฟังไว้ซื่อๆครับ อยากมีโชคก็ฟังไว้ซื่อๆครับ
เอาปากกงปากกาก็คือสิเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยว
ฮะ
อันที่มาบอกหมู่นี่เจ้าของซื้อยังเลขนะ
ยัง
เจ้าเป็นผู้ฮู้ก่อนหมู่นี่นี่ ถือว่าข่อยให้ออกหน้าไปก่อนนี่เดี๋ยวค่อยๆสิแซง
อ่า ยัง ทุกงวด สิบอก Fc ก่อนจังค่อยสิซื้อ
โอ้เป็นสั้น
แม่นอันนี้คืออันนี้เรื่องจริงเด้
โอ้คือ โอ้ก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างไงเนี่ย
อ่าหนึ่งเก้าคือกัน
บ่
กับบอก Fc ไปก่อนแล้วแม่นบ่ว่าหนึ่งเก้าก็จังค่อยซื้อ
อืมอ่าดีแล้วดีแล้ว
นี่ที่ล่าสุดเนี่ย
ครับดีแล้วอันอันนี้เฮาก็เว้าหัวน้องมนกันซื่อๆเนาะที่จริงแล้วอ่าผู้ใดได้ยินแล้วสิไปซื้อเฮ็ดจังไดอันนั้นก็แล้วแต่ดอกอันนี้ก็ คันหาได้ก็ให้ฟ้าวหยิบไว้มันมีโอกาสคันมันเบิดแล้วมันบ่ได้เด้
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้าเกิดว่าบุญเฮาสิได้
เนาะ
มันต้องได้ล่ะ
โอ้เว้าได้กินใจมากครับนี่
อีหลี
โอ้โห
ก็เลยบ่เร่งบ่รีบอีหยังดอก
มี
เนาะ อยู่บ่อยู่ปุ๊บถ้ามันสิได้ปุ๊บเพิ่นสิถือยางมาหาโลดดอกแผงลอตเตอรี่นะ
เพิ่นต้องถือยางมาหาตัวเห็นคนจุ่มอยู่ไสหลายๆเพิ่นยางมาหาโลดที่ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดมาโลดนี่นี่เขาสั่งไว้แล้วเขาบ่เอาว่าโลดดิเออชุดใหญ่พร้อมวันนี้สามสิบล้าน
เออ เออเออว่าโลด เออส่วนใหญ่พร้อมเด้อ
สวัสดีครับหมูหมูมีเงิน
อืมเออ ตัว อ่าคันมาฮอดเนี่ย ตัวเอ้าสิหยิบให้โลดดอกผู้นี้
เออแม่น
เออผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้
เดี๋ยวสิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
เอองวดก่อนเขาได้รางวัลที่ห้านำข่อยอยู่นี่ข่อยสิจับให้นี่เลขนี่สวยเพิ่นว่าเด้ ตั้งแต่ขายบ่ออกเลขนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งจังได๋
เออ
ก็บ่งามดิศูนย์ศูนย์ศูนย์
อืม อ่ะบัดนี้เฮาก็สิมาเว้าถึงเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ
เลขเนี่ยมันเข้าเข้าโค้งที่เพิ่นเว้ากับข่อยบ่ปีนึงมีจักมือมันเข้าเข้าโค้งบ่
เขาครับ ตรงกับปัญหาเป๊ะ
บ่
แมน
บุ้ย
เป๊ะเลยปัญหาที่เพิ่นไหนมาปัญหาอนุบาลชัดๆครับ
บ่ ตกตกลงนี่คือสามร้อยหกสิบห้านี่ ตามที่เฉลยออกมาเป๊ะ
อ่า ตัวเลขเดียวกัน
ๆอ่า
แต่ว่าเขียนบ่คือกัน
เอ้า ว่าจังไหนเขียนทับหลังสมองให้จังไหน
แมนครับ
หืม
แมนเขียนสลับกันไปสลับกันมา
เพิ่นเว้ากับข่อยเมื่อนั้นน่ะปีนึงมีจักมือเด้
ครับสามร้อยหกสิบห้าวันมันปีหนึ่งเขาบอกเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
หรือบางปีก็จะมีสามร้อยหกสิบหก
ครับ
เขาบอกเพิ่นไปตามนี้
เอ้าแล้วตกลงตัวเลขมันเป็นตัวใดกันแน่บัดนี้
อ่าเอาเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเลยเนาะตามที่เพิ่นนิมิต
เอาเล่าเล่า
เพิ่นนิมิตเห็น
ครับ
ก็คือ พระอาจารย์เพิ่นฝัน เลขน่ะมีสี่โตเด้ เลขมีสี่โตครับ
หืม เลขมีสี่ตัว
เลขน่ะมีอยู่สี่โต คือปรากฏว่ามี คนมาเขียนตัวเลขให้
ปรากฏนี่
ครับแต่ว่าเขียนตัวเลขนี่สี่โตเขียนอยู่สี่บรรทัด จดด้วยครับให้หาปากกามาแล้วจดครับบรรทัดแรกมีสามตัว ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
ครับ
อ้าวบ่แม่นสามร้อยห้าสิบหกบ่แม่นห้าหกสาม
บอ ห้าหกสาม
โอ้สร้าง
ครับนี่คือบรรทัดแรกเนี่ย
อืมอืม
มีตัวเลขสามตัวบรรทัดที่สองมีเลขศูนย์ตัวเดียว
อยู่ตรงกันครับ
เลขสาม
อยู่ตรงกันกับเลขสามคือหลักหน่วย
ครับ
โอเค
มีเลขศูนย์ตัวเดียว
อ่านึกภาพไปน้ำนะครับเขียนไปน้ำนึกภาพไปน้ำอธิบายอย่างซ่าๆให้
ครับ
เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี จะได้เขียนลงกระดาษแล้วก็สิไปวิเคราะห์วินิจฉัย
ครับ
กันเอาเองอ่าเพิ่นสิไปชันสูตรเอาเองนะ
ครับ อ่า ครับ
อืม อาเตรียมปากกาด้วยครับนะบรรทัดแรก
เอาเริ่มบรรทัดแรกไม่มาดูนี้
เริ่มไม่ก็
โอ้ยยัง
บ่แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหยิบปากกานี่เพิ่นกำลังซิดว่าน้ำหมึกมันออกบ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> ตอนนี้บ่ได้เขียน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ให้มันครบตั้งแต่บรรทัดแรกฮอดบรรทัดที่สี่นะ
เออ เออเอา
เอา บรรทัดที่หนึ่ง
บรรทัด
ห้า หกสามครับบรรทัดที่สอง
อ่าบรร บรรทัดที่สองบัดนี้
ศูนย์ตัวเดียวครับ
อยู่ตำแหน่ง
เลขสาม
ตรงกับหลักหน่วยของเลขสาม
ครับผม
อืม
บรรทัดที่สามหกสาม
บรรทัดที่สามคือหกสาม
ครับ
โดยเลขสามมาตรงกันกับเลขศูนย์
แมน
แม่นวะ
ครับ
อืม
บรรทัดที่สี่ หก ห้า
หกห้าโดยเลขห้านี่ก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
ครับ ครับ
หลักหน่วยให้ตรงกันเบิด
หลักหน่วยตรงกันเมิดหลักหน่วยตรงกันเมิด
อ่า
มานี่พ่อปรากฏตัวเลขขึ้นมา อ่าสี่บรรทัดแบบนี้แล้วปุ๊บ
ครับ
บ่ทันโดน
บ่ทันโดน
มีผู้ชายคนหนึ่งยางมาก
บ่
ครับ อ่าเห็นแต่ขาครับแต่หัวเป็นผู้ชาย เสียไว้เห็นอย่างเลขศูนย์นี่
อืม
เพิ่นก็เลยเตะเตะทิมตะแม่เพิ่นก็เตะปึ้งเลยเอาขาขวาเตะพร้อมเห็นชัดเจนว่าเอาขาขวาเตะครับ
เอาครับบ่
บ่ได้กระโดดเตะสองขาเด้เอาขาขวาเตะ
<laughs> ว่าว่า ว่ากันกระโดดเตะสองขามันสิแม่นไก่ซะดอก
โอ้ยเนาะเอาอ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาไว้เฮ็ดหยังเลขศูนย์นี่ว่าซั่นเตะทิ่มทำแหม พ่อเพิ่นเว้าจบปุ๊บเพิ่นก็เตะเลขศูนย์ทิ่มด้วยขาขวาเตะปึ้งเลย
เตะปึ้งไปเลย
เตะทะแยงออก
ใส่โค้งบอมบ่
บ่บ่เตะทะแยงออกเฉียงๆไปจังซี่ครับเพิ่นบอกจังซี่เลยชัดเจนเลย
<laughs> สมมุติว่าตัวหนังสือเรียงกันอยู่ซี่เนาะแล้วก็เรียงกันลงมาซี่พูดเตะออกไปทั้งพี่
ครับ ครับ เตะออกไปทางนี้
โอ้
เตะออกไปจังซี่
นี่ล่ะข้อสำคัญมันสิมีความหมายว่าเตะออกนี่นั่นล่ะเตะออกไปทั้งพี่พร้อมนี้เตะไปทั้งขวาพร้อมนี้เตะออกไปทั้งหลักหน่วย
ครับเตะไปทางขวา ครับ นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดมีสี่ตัว ปีหนึ่งมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้า
ครับมันอยู่ในนี่เหมือน
อืม
เลขศูนย์นี่เตะทิ้งแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เอาง่ายๆสรุปว่า มีเลขสี่ตัวนี่ก็คือสามห้าหกศูนย์
ครับแมน
แม่นวะ
แมน
อ่าที่ที่แปลกนี่ก็คืออ่าหกกับห้ามาจับคู่กันหกกับสามมาจับคู่กัน
ครับ
โดยการเลี่ยงตามหลักหน่วยลงมาเลย
แมน
บ่มีตัวจับคู่มีแต่ศูนย์เท่านั้นที่บ่ได้จับคู่กัน
แมนครับ
เพราะที่เข้าใจเนาะครับ Fc เนาะเพราะที่เข้าใจมีศูนย์บรรทัดที่สองเท่านั้นที่ไม่มีคู่
ครับ
และก็ถือเตะออกไป
ถือเตะออกเรียบร้อย
เตะออกไปฟังทั้งขวาโดยเตะเฉียงเฉียงออกไปทั้งหลักหน่วยหมดละ
เฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นไปยังสิ
อืม ว่าสั่นละว่า
จบ
ละว่าวิลีบอกว่าเอาขาขวาเตะนี่คือคือที่คักปานนั้น
แมนครับ เบ้าตามเพิ่นทุกคำ
บ่
แมน
ขาขวาเตะพร้อมนี่
ขาขวาเตะพร้อม
โอ้ย รายละเอียดคือเป๊ะแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คนที่มาเตะน่ะ เป็นคนเดียวกันกับที่มาเตะเลขสองทิ้งแล้วก็เอาเลขเจ็ดมาใส่งวดที่เพิ่นฝันได้หนึ่งสี่สองอ่าเพิ่นฝันหนึ่งสี่สองมันบ่
อืม
แล้วมี ผู้ชายคนหนึ่งยางมาเตะเลขสองทิ้งเอาไว้ยังเลขสอง
อืม
มันเตะเลขสองทิ้งปึ๊บแล้วก็โยนเลขเจ็ดลง
โอ้ งวดนั้นเพิ่นกระถือนี่
คนเดียวกันนั่นละ
เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังหนึ่งว่านั้นกระถือแต่ว่างวดนี้เตะทิ่มแล้วเอาอีหยังมาแทนบ่
แมน แมน บ่ แต่ว่าเขียนเป็นคู่ไว้ให้ ห้าหกสามเสร็จมันบ่
อืม
เลขศูนย์อยู่บรรทัดที่สองเตะทิ้ง
ครับ
บรรทัดที่สามหกสามหกห้ายังคงอยู่
โอ้
ครับเพราะฉะนั้น พระอาจารย์เพิ่นบ่แสดงความคิดเห็นอีหยังทั้งสิ้น
เพิ่นบ่ อ่าวินิจฉัย
บ่นิวินิจฉัยครับ
บ่ชันสูตรโดยใดทั้งสิ้น
บ่ครับ ให้ไปพิจารณาเอาเอง
เพิ่นวางซั่น
ครับ นี่แหละที่มันเอื้อนเข้าไปด้วนมือนี่
บ่
แมน
เพิ่นบอกว่า ใช้คำพูดเท่านั้นห้ามเขียน
ครับไม่ต้องไม่ต้องเขียนหรอก พูดให้ Fc ฟังเหมือนอย่างที่พูดให้ฟัง
เหมือนอย่างที่อาตมาพูดให้ฟังนี่แหละที่โอ
ครับแมน้
ย เอาคอยกระเบิดคำที่เว้าคือกันคือว่าชัดเจนแล้ว เนาะ
ชัดเจนชัดเจน
พอพี่น้องก็ที่เข้าใจนะครับอ่า ในส่วนที่อธิบายไปนะครับกันผู้ใด อ่าบ่เข้าใจในกรณีจังใดนี่นะครับโทรมาถามคนมีโชคครับ คนมีโชคบ่นอนครับยามคืนบ่หลับบ่นอนเลย ครับโทรมาถามโลด
เอาเอาว่ากันไปครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้
ครับผม
ทุกช่องทุกคนก็สิลงเบอร์โทรไว้ให้ให้โทรถามเอาแล้วก็โทรถามรายละเอียดกันว่าเข้าใจในตรงใดหรือว่าสิโทรปรึกษากันว่ามันมีความเปลี่ยนไปได้ในกรณีจังใด
ครับ ครับ
กันบ่อยากคอมเมนต์เนาะเพราะว่าคอมเมนต์นี่
ครับ
ทางเฮาก็สิไปตอบทุกคอมเมนต์นี่มันก็สิเป็นการล่าช้าเนาะคันผู้ใดอยากรู้
เทไปทางใด
ครับ
ไว้เนาะ
เทขึ้น
ครับ
ก็ให้โทรมาถามเอาโลด
เทเอาพุ่นบ่
ว่าเปลี่ยนจังไดแต่ว่าเฮาก็สิสามารถอธิบายได้ตามนั้นละ
เทไปพุ่นบ่ เทขัวข้างขัว
ตามเพิ่นบอกนั่นละ
อืม
ไปทางหลังแม่ก็ขึ้น
ครับ
อ่ามันบ่มีอีหยังมากมายกว่านี้แล้วมัน
ตัว
บ่มีบ่มีหยังมากมายกว่านี้ครับมีแค่นี้ล่ะ
บ่ มีเท่านี้แมันบ่ พูดน่ะ นั่นเด้ เพิ่นเพิ่นบ่โทษดอกซั่น
กะลัก
เพิ่นเข้าใจแล้วกันว่างั้น
ฮะ เข้าใจแล้วเนาะ
อืม
น่าจะเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิบ่ว่างมืดมื้อเด้
อืม เอ้า
เพราะว่าโคตรวิโชคนี่มีงานใหญ่รออยู่
มีงานใหญ่รออยู่
ครับโอ้ยก็
เนาะ
แม่นเป็นแต่โอ้ยสาธุเด้อคุณแม่ขอบคุณหลายๆพุ่นดิ
อืมโอ้ย จังเว้าจังซี่แล้ว
ครับ
รู้สึกตื้นตันแต่เด้
แม่น
เนาะ
คิดเบิ่งตอน
คือเพิ่นก็คิดว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลาน
ครับ
ผู้หนึงก็เว้าซื่อก็ถือใจที่ค่อยเบิ่งกัน
แม่น
คันบ่ถือใจบ่เบิ่งนี่
ครับ
ซ้ำลูกซ้ำหลานผู้หนึงผู้นี้
กับอันหลังเลขออกนะ
อืม
โทรมาเอ้ยหลายเลยดิ
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง งวดหน้าว่ากันไหมสู้ต่อไปเฮา เลขมีผิดมีถูก
อืม โอ้ให้เพิ่น
มาให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจอืม
แม่นโอ้ยแม่เบิ่งอันพากันนั่งรุ่นเลขว่าซั่น
อืม
เลขออกแล้วน่าจืดใจลอยอยู่โอ้ยว่าซั่นว่าบ่เป็นหยังเนาะว่าซั่น
บ่
หลายต่อสาย
บ่เจือจังไดข่อยนี่โอ้ยเนาะข่อยข่อยเบิด เบิดแนวที่ว่าเนาะโอ้ข่อยทื่นคักอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่าช่วงนี้คือขึ้นสภาพแล้วเริ่มสิมีกำลังใจหาเงินมาดึกลงไปอีกแล้ว
เออ คือแล้ว แม่น <laughs> โอ้
เออเอาเอาซั่นล่ะ
ครับผม
บ่สิใกล้ยี่สิบนาทีแล้วบ่
ฮะ
บ่สิใกล้ยี่สิบนาทีแล้วติ
จักแล้วล่ะบ่เห็นดิ
เอาเน้นย้ำทิมท้ายมีจักบาทนะ
เอา อ่า
ตัวเลข
ตัวเลขเนาะ
ก่อนสิปิดคลิป
เอาทั้งสี่บรรทัดอยู่บ่หึ
เอาทั้งหมดสู่บรรทัด
อ่านิมิตนะครับความฝันของพระอาจารย์เนาะ
อืม
เลขมีสี่ตัว
ครับ
เขียนอยู่สี่บรรทัดครับ
อืม
บรรทัดแรกห้า หก สาม
อืม
บรรทัดที่สองเลขศูนย์ตัวเดียวอยู่ตรงกับเลขสามอยู่ตรงตำแหน่งหลักหน่วย
ครับ
บรรทัดที่สามหกสาม
เขียนตรงกัน
เขียนตรงหลักหน่วยว่างตำแหน่งตรงกันครับหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย
ว่างตำแหน่งตรงกันหลักหน่วยเบิด อืม
บรรทัดที่สี่หก ห้า
อืม
ครับหลังจากนั้นครับมีผู้ชายคนหนึ่งย่างมาเห็นแต่ส่วนข้างล่าง ช่วงช่วงล่างช่วงขาบ่เห็นหน้าเด้บ่เห็นข้างบน สิเอาไว้หยังเลขศูนย์นี่ท่านเตะมันทิ่มทำไมครับ
อืม
เตะมันทิ่มทำไมอ่าหลังจากเพิ่นเว้าจบเสร็จปุ๊บ
เตะทันที
เพิ่นก็ใส่ขาขวาเตะเลขศูนย์ทะแยงเฉียงออกปึ้งเด่นออกไปเลย
ขวาข้างพุ่นสิมารูปหยังข้างพี่
ทางนี้ทางนี้เตะปึ้งออกไปจังซี่
เออบอก อืม เนาะ
ครับนี่แหละแล้วอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้พิจารณาเอาเด้อ
อืม
ครับเพิ่น
ชัดเจน
บ่แสดง
อืม
ความคิดเห็นอีหยังครับ
อืม ผมคาดการณ์ว่าคลิปนี้ Fc ฟังแล้วนี่สิ เกิด เบียร์นายบุญผ้ารวยแล้วก็คนมีโชคมากขึ้นเพราะว่า เง่าโพดว่าซั่น
ครับ
แบตเราสิเบิดว่าซั่น
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะก็ถ้าเกิดอยากฟัง
<laughs> นะเออ ครับ
คันเกิดว่ายาวเฮาก็เลื่อนไปฟังทีละนิดทีละนิดทีละนิดเอาเนาะ
อืม ครับ อืมอ่ะเอาว่าเป็นหยังขอบคุณหลายๆครับสำหรับการที่ตามรับชมเด้อแต่เบิ่งความเคลื่อนไหวมืออื่นต่อไปว่าสิเปลี่ยนจังไหนครับพ่อพี่น้องครับตามให้เหมือนละครเลยนะครับเออยังสั่น
เอา ครับผม
เนาะ ไปเข้ากันได้ครับขอบคุณหลายๆครั
ครับผมขอบคุณครับ
บ
ยี่สิบนาที